ดูมีมสั้นๆไม่สะใจใช่ไหมงั้นก็ต้องดูนี่เลย รวมมิตรภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย ดูกันยาวๆ เราไปดูกันเลยครับ เชนไดรกำจัดปลวก มันใช้ได้จริงหรือวะ ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย สมองของผมทุกครั้งที่ผมเห็นสิ่งนี้ ไปเลยเพื่อนเหินสู่เวหาไปเลยเพื่อนนี่มึงเอาจริงเหรอสมองใช่เลยเพื่อนมึงเคยเห็นดอมป่ะ ผมที่อ่านหนังสือก่อนเข้าสอบหลังเข้าสอบไปห้านาทีได้เวลาลบความจำของสมองของนายแล้วสินะอ่านหนังสือสอบมาเท่าไหร่มึงก็ไม่ผ่านหรอกเพราะกูจะลบมึงให้หมดเลยไปสมองกูส่วนผมมันเหรอไม่เน้นอ่านหนังสือเน้นลอกเพื่อนอย่างเดียวแล้วก็ตกไปด้วยกัน <laughs> ไม่มีใครชายวัยสี่สิบแต่งคอสเพย์อืม <coughs> ชายวัยสี่สิบเหรอนี่เรดาร์กูยังพังไม่พอใช่ไหมลบไปทุกคนนี่มันกับดักชัดๆเอาละมือนี้ไอ้สิภาพไปลักควายไปกีเด้อมึงจะทำอะไรกูเฮ้ยไม่เป็นไรกูช่วยมึงเฉยๆเนี่ยลูกอยากเลี้ยงอะไรเหรอระหว่างหมากับแมวผมอยากเลี้ยงคาปิบาร่าผมอยากเลี้ยงหนูอ้วนหมามะพร้าวไปหมดแล้วสมองสมองลูกกูเมื่อผมไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอถามว่าเออคนไข้พักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าครับ นี่มึงดูจากหน้ากูแล้วมึงยังไม่รู้อีกเหรอมึงเป็นหมอภาษาอะไรวะเนี่ยถ้ากูพักผ่อนเพียงพอขอบตากูไม่ดำขนาดนี้หรอกเพื่อนกูไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลมาว่ะเออแล้วหมอว่าไงวะหมอบอกว่ากูอยู่ได้อีกไม่นานอ่ะเฮ้ยมึงเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหรอหรือมึงเป็นอะไรเปล่าโรงพยาบาลจะปิด ทีหลังมึงไม่ต้องมาบอกกูก็ได้นะมึงจะเป็นอะไรก็เรื่องของมึงเลยทีนี้เลี้ยงแมวก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์สิซักผ้าไปเจ้าเหมียวโอ้ยนอขอปลาทูสักสองตัวได้ไหมได้กูเพิ่มไปสามตัวเลยถ้ามึงซักตะกร้าได้เสร็จเมียกูก็ใช้ซักผ้าซะเหลือเกินอ้าวมึงดูคลิปแล้วมึงไม่กด sub เหรอเนี่ยมึงเจอกูช้าก่อนสหายเขาอาจจะกดก็ได้หลังดูคลิปนี้เสร็จแต่ก็อย่าลืมกดนะถ้าไม่กดเดี๋ยวผมจะตามหาคุณนะสิ่งที่กระทรวงการศึกษากลัวมาตลอดตัดผมทรงเกลียนแต่หน้าม้ายาวเป็นวาบอกว่าห้ามผมยาวด้านหลังมากเกินไปกูยาวด้านหน้าแทนก็ได้เดี๋ยวอีกสักหน่อยกูจะไว้ผมทรงพ่อหนุ่มชุดฟ้าแล้วพ่อคะพ่อคะหนูทำเค้กมาให้พ่อกินค่ะอุ้ยดีใจจังเลยอ่ะไหนดูสิ ถ้าพ่อกินเข้าไปมีโอกาสสูงมากที่พ่อจะไม่มีชีวิตรอดไปจากอาหารจานนี้เมื่อครูคณิตศาสตร์ไม่เข้าสอนอ๋อจริงเหรอเฮ้ยกูจะไม่ได้เรียนเลขนะเว้ยเล่นเกมดีกว่าให้มึงกูขอโทรหาได้ปะแค่ห้านาทีอ่ะกูจะมีอะไรเล่าให้ฟังอ๋อได้ได้การโทรด้วยเสียงสามชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีได้บอกว่าห้านาทีว่าทำไมมันซัดไปสามชั่วโมงสงสัยคุยเพลินให้อาบน้ำสระผมสบายใจเฮ้ยนี่แกทำไมใช้ครีมอาบน้ำมาสระผมแบบนั้นมันผิดวิธีรู้ไหมเวลาสระผมแล้วหลับตาเหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเลยฮะเมื่อแม่เปิดไฟตอนกำลังหลับเออมันจ้าซะเหลือเกินแม่นี่มันหลอดไฟหรือดวงอาทิตย์กันแน่นี่มันจ้าซะเหลือเกินเพลงตอนเด็กสมัยนี้
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
เพลงตอนเด็กสมัยผม ใครทันเพลงนี้บ้างครับคอมเมนต์ทีนะฮะมีไผสิให้คืออายได้บ่คุยสาวสามคนในเวลาเดียวกันบ่ถึงจับได้กระบุญหัวปันได้แล้วมีคนเข้าโรงพยาบาลความรู้สึกของผมเอ้ยน่าสงสารจังเลย <laughs> สมน้ำหน้าโง่มึงอะ ตอนแรกกูก็นึกว่าอะไรที่เทปเป็ดนี่เองเมื่อเพื่อนทำยางลบตกอืมลงไปเก็บสิเพื่อนน่าเชื่อใจฉันได้นะนายลงไปเก็บเลยอ่ะฉันเตรียมถ่ายทอดพิทยายุทธอยู่ทำไมเพื่อนมันต้องระแวงผมเวลามันเก็บยางลบด้วยวะผมไม่ทำอะไรมันหรอกนะจริงๆ ช่วงนี้โควิดมันเยอะก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนเข้ากุฏิสักหน่อยสิ่งที่ผมคิดแซลมอน burn ไฟ <laughs> อย่าอย่าหัวเราะอย่าคิดแบบนั้นมันบาปเว้ยอายุสิบเจ็ดปีอายุห้าร้อยปีอายุสิบห้าปีอายุหนึ่งเดือนอายุสามร้อยปีอายุสิบเจ็ดปีอายุสองปีอายุเก้าปี เอฟ บี ไอ ที่เห็นสิ่งนี้ เออกูจะจับใครก่อนดีวะเนี่ยนี่โลกมันกลับตาลปัตรไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะเมื่อใกล้ถึงเดือนเมษาอุลตร้าแมนที่อยู่ในประเทศไทยมาเด้อเล่นน้ำสงกรานต์เด้อสงกรานต์ปีนี้ต้องเปียกแน่นอนคือผมก็สงสัยนะครับเราไม่ได้เล่นสงกรานต์มากี่ปีแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ปีได้มั้งตั้งแต่ สองพันสิบเก้าเนี่ยปีนี้เราต้องได้เล่นสงกรานต์ครับผมอืมมันก็แค่ขนมธรรมดาพอกินเข้าไปเออโอ้อายใจเกเรขึ้นมาทันทีนะเออเกเรไม่ไหวแล้วแค่กินขนมก็เกเรได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยนี่คือเพื่อนตอนลุกไม่ได้แล้วให้ช่วยดึงมือมันขึ้นมา Help me up bro ช่วยกูหน่อย bro กูลุกบ่ขึ้น bro อ่าอ่าช่วยก็ได้ถังแก๊สเคลื่อนที่มึงว่าอะไรนะ bro เขตชุมชนโปรดลดความหล่ออืมโอ้ไอ้มันหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหมันต้องลดความหล่อแล้วเข้าเขตชุมชนเนี่ยไอ้หล่อเกินนะน้องๆอุ้ยไม่อยากกินข้าวแล้วกินไอ้เหมียวแทนโอ้ยหัวกู
เฮ้อะไรวะแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
น้องแมวตัวนี้เกิดความหวั่นไหวว่าตัวเองจะรอดหรือเปล่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
Down in Ohio, fucking all these bitches, drinking Carlos Rossi, swag so saucy.
อุ๊ยลูกหน้าเหมือนคุณพ่อเลยนะคะอืมเหมือนผมจริงๆครับนี่ลูกผมจริงๆแน่นอนครับดูหน้าสิหน้าเหมือนผมเปียบเลยรักนะเฮ้ยโรแมนติกจังเลยรักนะรักมากด้วยกูรักมึงหมดต้นแล้วเนี่ยมะม่วงนี่กูขอแล้วกันนะต้นเนี้ยถ้าเป็นไปได้กูตัดต้นมึงไปด้วยเก่งกว่าโดดยางก็โดดเสยคางมึงอ่ะกูคือพี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์ตอนเด็กไงตึงๆอ่ะพี่น้องนักเดินเขาหลงป่ากู้ภัยโทรหาไม่รับสายเหตุผลเพราะเป็นเบอร์แปลกความรู้สึกของกู้ภัยกูพยายามจะติดต่อมึงแต่มึงตัดสายกูมันไม่แปลกหรอกที่มึงหลงป่าทั้งวันแล้วกูช่วยมึงไม่ได้อะเขาดาวปีใหม่กินข้าวดูหนังฟินๆโอ้ยไม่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 นอนฟังป้าข้างบ้านร้องเพลงผิดคีย์ใช่ใช่นี่แหละกูฟังตั้งแต่สี่โมงเย็นยันหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้เลยมันจะร้องผิดคีย์อะไรกันนักหนารู้ว่าตัวเองร้องผิดคีย์ก็อยากจะร้องอยู่ทั้งวันทั้งคืนอวสานหมดเลยปีใหม่อันแสนสงบสุขของกูรถม้าถูกคิดค้นในปีสองสี่ห้าเก้าผู้คนในปีสองสี่ห้าแปดรอแป๊บเดียวนะครับลูกค้าผมกำลังเอาส้มตำจอจอตอนเที่ยงคืนไปส่งให้กับลูกค้าอยู่สมัยก่อนเขาใช้หมาลากเอาไงล่ะก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ม้าเพราะม้ามันวิ่งเร็วกว่าผลวิจัยชี้คนที่ไม่ชอบอาบน้ำผิวพรรณจะดีกว่าคนที่อาบน้ำประจำคนที่อาบน้ำประจำมึงว่าไงนะมันจะผิวดีกว่ากูได้ไงกูอาบน้ำประจำผิวกูต้องดีกว่าสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะผิวดีกว่าแต่อันที่จริงเราก็ควรอาบน้ำเป็นประจำนะครับเพื่อความสะอาดวิธีแก้ปัญหาปวดท้องบนรถตอนขึ้นทางด่วนกูก็ติดโถส้วมใส่เบาะนั่งกูไปเลยสิครับเวลาเลี้ยวก็จะแฉะๆนิดนึงน้ำกระเด็นขึ้นมาแต่ก็ได้ feel ที่เย็นไข่ดีนะครับรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตังแม่ออกจากกลุ่มพ่อออกจากกลุ่ม เรียบร้อยพ่อกับแม่ไม่อยากจะให้ตังค์คุณ <laughs> ว้าวคอนเสิร์ตใหญ่คนดูเยอะแยะเลยกูไม่สนอ่ะกูเล่น มายคราฟ อยู่บ้านกูกำลังจะสร้างเสร็จพอดีเลยเพื่อนแต่ creeper มาระเบิดตูดกูก่อนมอบเพลงนี้ให้เขาเลยฮะ
กูไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนกู
ผมกำลังวิ่งไปลูบหัวแมว
เฮ้ยเจ้าแมวจ๋ามานี่มาไม่พี่ลูบหัวใส่ดี
เห็นแมวเป็นไม่ได้ครับเสียงสองออกแถมวิ่งไปหาทำตัวน่ารักในทันที
แม่สั่งกางเกงไปให้เด้อเอาไว้ใส่สบายๆนะลูกว้าวขอบคุณค่ะแง่ รักนะคะแม่ แต่แม่ให้เก็บเงินปลายทางนะลูก เพื่อเพื่ออะไรได้บอกว่าซื้อให้ สุดท้ายหนูก็จ่ายเงินเองไม่
ผมซื้อของ แปดสิบ บาท จ่ายแบงค์ร้อยไป แม่ค้าทอนกลับมา เจ็ดสิบ บาทเฉยเลยครับโอ้นี่มันการฟิวชั่นระหว่างแบงค์ยี่สิบ กับแบงค์ห้าสิบใครมันเป็นคนฟิวชั่นแบงค์นี้วะเนี่ย ห้องน้ำชายนักค่ายลูกเสือแห่งหนึ่ง
แต่หากยืนยันจะไป
โอ้ไม่คนในห้องนี้มันจะเกย์กันแล้วครูช่วยด้วย ผมทุกวันหลังจากกลับมาถึงบ้าน
อืมเล่นเกม Roblox ดีกว่า เล่นเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วนอนดีกว่า
น้องๆเคยทำแบบนี้ไหมครับหลังจากเลิกเรียนคอมเมนต์ทีนะครับโปรดระวังไดโนเสาร์ข้ามถนนจะบ้าเหรอมันจะมีไดโนเสาร์ตัวไหนมาข้ามถนน
อ่าแวนเลยเพื่อนแวนเลย ไดโนเสาร์มีจริง
ผมตอนทำข้อสอบออนไลน์ในวิชาภาษาอังกฤษอืมได้เวลาใช้นายสินะ Google Translate ใช้ไปครูก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันสอบออนไลน์ <laughs> ใครเคยใช้ Google Translate แปลภาษาข้อสอบภาษาอังกฤษบ้างครับคอมเมนต์ทีนะเมื่อผมอยากจะตบแมงมุมให้ตายแต่มันรอดแล้ววิ่งหนีไปหลบใต้เตียง มึงกับกูจะมาอยู่ห้องเดียวกันไม่ได้มึงนอนใต้เตียงไปส่วนกูนอนบนประตูเองแมงมุมนะครับตอนที่เราเห็นตัวมันเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่พอเราจะจัดการมันแล้วมันหายตัวไปนี่สิมันถึงน่ากลัวเมื่อคุณระบายสีของน้ำเป็นสีฟ้าแต่กลับรู้ว่าน้ำมันไม่มีสีเพราะมันใส กูระบายสีของน้ำผิดมาตลอดเลยเดี๋ยวนี้ที่แท้มันใสมันไม่ใช่สีฟ้าเพราะว่าเราอาจจะเห็นพี่ๆหลายๆคนเขาใช้สีฟ้าระบายน้ำนะครับเราก็เลยระบายตามไง
กูเป็นตัวนี้นะ โอเค งั้นกูเป็นตัวนี้ละกัน
Strawberry Shortcake การ์ตูนที่ชายชาตรีเขาชอบดูกันไม่เคยมีผู้ชายคนไหนที่ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ผู้หญิงเขาไม่ดูกันหรอกมีแต่ผู้ชายดูกันผีทำให้รู้สึกเย็นวูบวาบขนลุกซู่อืมงั้นก็ถ้ามีผีเต็มห้องก็จะประหยัดไฟค่าแอร์ไงล่ะ <laughs> อัจฉริยะเย็นทันทีโดยไม่ต้องเปิดแอร์ประหยัดค่าไฟแถมได้เพื่อนคุยด้วย Welcome to Paris บ้าเด้อลามาไถด้าปลูกเขากับอายุปารีสเด้อปลูกเขาดำหน้าแซ่บๆผมที่เพิ่งซื้อของกินมาเพื่อนที่อยู่แถวนั้น
เฮ้ย เพื่อนรักแฮมเบอร์เกอร์ได้น่ากินดีนี่ ขอสักคำหน่อยจะเป็นไรไป เอ๊ะเอ๊ะคำเดียวนะเพื่อนนะ
ใช่คำเดียวกูจะกินคำเดียวแล้วมึงก็ไม่ได้กินเลยอะทุกคนก็ระวังตัวให้ดีนะครับเพื่อนมันจ้องจะเล่นขนมคุณอยู่เก้าอี้เกมเมอร์ตัวใหม่เราให้กี่คะแนนวะเพื่อน
อืมให้ร้อยคะแนนเต็มเลยเพื่อนสะดวกสบายเหมือนใช้งานจริง
ป้ายที่เสื้อโดนคอสมองของผม
เหมือนมีแมลงสาบตัวโคตรใหญ่มาเกาะอยู่ที่หลังคอกูดิ
ทุกคนเคยเป็นไหมครับมันจะมีป้ายอยู่หลังเสื้อและพอเวลามาถูกับคอเราเราก็คิดว่ามันมีแมลงสาบตลอดเลยผมตอนตีสามดูคลิปหนุ่มอินเดียสองคนสร้างสระว่ายน้ำในป่า
อืมดูตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้ตีห้าแล้วมาดูเพลินชิบกายเลยคลิปอะไรมันจะดูเพลินขนาดนั้นแนะนำทุกคนเลยนะครับอย่าหาดูคลิปพวกนี้ก่อนจะนอนเพราะคุณจะนอนไม่หลับและคุณก็จะตื่นสายนั่นเอง
เมื่อผมเข้าเว็บไซต์ครั้งแรกเว็บไซต์ก็จะแบบ
อืมคุกกี้แม่นายใช้คุกกี้แล้วจะใช้เว็บไซต์เราสะดวกขึ้นและก็เสถียรขึ้นนะ
นี่มึงจะยื่นคุกกี้ให้กูตลอดเลยใช่ไหมนี่มึงเป็นเว็บไซต์หรือว่าเด็กขายคุกกี้กันแน่วะเนี่ยผมกำลังจะลุกไปล้างจานแม่บอก
ไปล้างจานบ้างสิ
ความรู้สึกของผม
เอาผมกำลังจะลุกไปทำเลยทำไมแม่พูดอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยผมไม่ทำแล้ว
ขัดกับความตั้งใจไม่ทำดีกว่า
ใบงานก่อนพิมพ์ชัดแบบ โฟร์ เค ใบงานฉบับครูอ่ะฮะก็พออ่านได้นะมีสีสันใบงานฉบับนักเรียนนี่มันโดนเผามาหรือวะทำไมมันเหลือแค่สีขาวดำวะเนี่ยนี่คุณจะประหยัดงบไปถึงไหนกันวะเคยเจอบ้างไหมครับเวลาตอนอ่านในหนังสือมันมีภาพและสีอย่างชัดเจนพอเวลาไปสอบในใบสอบมันเหลือแค่สีขาวดำแล้วจะให้ผมตอบยังไงเนี่ยฮะหมู่บ้านอันแสนสงบสุขของฉันมีพร้อมทุกอย่างทั้งฟางข้าวน้ำแล้วก็ชาวบ้านฮ่ากระพริบตานิดนึงแสบตาเอ้าเฮ้ยหายไปไหนหมดวะฟางข้าวกูหายไปไหนหมดแล้วชาวบ้านกูหายไปไหนเนี่ยฮ่าผู้เล่นอย่างฉันอะปล้นไปหมดแล้วฉันจะปล้นทุกอย่างลงทับตัวได้ด้วยมาดิโอ้ไม่ผมที่บอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้มีเรียนต้องรีบนอนแล้วผมตอนตีสามเกมนี้มันสนุกจริงๆเลยขอซัดยันเช้าเลยละกันตื่นสายช่างมันสรุปตื่นสายจริงๆครับเมื่อคุณช่วยเพื่อนเรื่องสอบแล้วมันได้คะแนนเยอะกว่าคุณเดี๋ยวนะนี่มึงฉลาดกว่ากูเหรอขนาดกูยังทำได้น้อยกว่ามึงเลยนี่มึงจะให้กูติวให้มึงทำไมวะเนี่ยมึงหลอกใช้กู เมื่อผมได้ยินคนคุยกันและมีชื่อตัวเองอยู่ในนั้น
เฮ้ยไอ้สมพงษ์น่ะมันขี้เกียจมันไม่ทำงานบ้านอ่ะใช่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 
ไอ้ว่าอีหยังเกาะฮะผมได้ยินซื้อผมเด้สิบ่ว่าให้ผมจังสี่บ่ได้เด้รีบเสนอหน้ามาทันทีครับ <laughs> ตัวร้ายกำลังจะชนะพระเอกก็จะแบบโดนซ้อมมายับเยินหน้าจอแตกมากไม่เป็นไรกูมีพลังแห่งครอบครัวร่างกายใหม่ออกมาเลยต่อสู้จนชนะจนได้ตัวร้ายก็จะแบบโอ้ยอีกแล้วเหรือมึงอะเมื่อผมส่องกระจกหลังจากได้ลองใส่ชุดที่คิดเอาไว้ในหัวว่ามันเท่มากๆเฮ้ยกูว่ากูจะเป็นผู้บ่าวฮิปฮอปแต่กูกลายเป็นผู้บ่าวเทสกาวไปซะงั้นทำไมมันไม่เหมือนที่กูเห็นในรูปโฆษณาวะตอนเรียนที่โรงเรียนเก้าอี้ครูเก้าอี้นักเรียนไอ้เก้าอี้กูเก่าจังวะตอนเรียนออนไลน์เก้าอี้ครูเก้าอี้นักเรียนอ้าวกูเรียนบนเตียงนอนนุ่มสบายหายห่วงเป็นไงล่ะครูเข้าใจความรู้สึกของพวกผมหรือยังผมอยากให้มีเรียนออนไลน์ตลอดชีวิตไปเลยมนุษย์ถ้ำคนหนึ่งเฮ้ยมึงรู้ป่ะนมจากสัตว์อ่ะมันกินได้นะเว้ยมนุษย์ถ้ำคนที่สองเฮ้ยจริงดิงั้นก็ดีเลยมีแหล่งอาหารใหม่ละว่าแต่มึงรู้ได้ไงวะเพื่อนเอิมก็เห็นมันให้นมลูกไงกูก็คิดว่ามันกินได้เออมันก็กินได้จริงไงที่มึงไปแอบดูดนมวัวมาใช่ไหม นี่คือความสามารถของเหมียวเหมียววันนี้คุณเป็นเหมียวตัวไหนเหรอมีหนึ่งถึงเก้าอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับส่วนผมเลยเหรอเป็นแมวตัวที่สามไงล่ะแมวเอเรียนเพราะกูคือเอเรียนเมื่อคุณตื่นมาเช็คโทรศัพท์ว่าเหลือเวลานอนอีกเท่าไหร่แต่โทรศัพท์มันถึงเวลาปลุกซะแล้วโอ้ไม่กูนึกว่ามันเหลืออีกห้านาทีกูว่าจะนอนต่อแซ่บๆกูต้องไปโรงเรียน <laughs> คุณที่ปฏิเสธ YouTube Premium ครั้งที่ห้าสิบแปด YouTube อ๋อขอบคุณแต่ลองคิดดูใหม่ไหม YouTube Premium มันดีจริงนะไม่มีโฆษณาด้วยอันนี้จากประสบการณ์ผู้ใช้จริงนะครับ YouTube Premium สะดวกกว่าจริงๆครับไม่มีโฆษณาแต่ว่าถ้าใช้ YouTube ดูคลิปธรรมดาฟังเพลงธรรมดาไม่ได้ทำงานอะไรก็ไม่ต้องสมัคร YouTube Premium ก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์อ่ะนะฝากถึงไอ้พวกทิ้งขยะลงทะเลด้วยนะนี่คือคำขอบคุณจากกูและมึงเลิกทิ้งขยะลงทะเลได้แล้วคุณไปเปิดตู้เย็นแต่ก็ไม่มีอะไรกินสมองมาครั้งหน้าก็ได้ครั้งหน้าอาจจะมีใครมาทิ้งขนมไว้ในตู้เย็นแล้วก็จะฉกมันไปกินเลย <laughs> คนแรกบนโลกที่เอาช็อกโกแลตให้หมาตัวเองกิน กูได้ผลวิจัยมาแล้วว่าหมามันกินช็อกโกแลตไม่ได้กูเสียใจอ่ะเออว่ะคนแรกมันจะคิดยังไงวะที่ได้รู้ว่าหมามันกินช็อกโกแลตไม่ได้แกลเลอรี่หลังจากโทรศัพท์ของคุณไปอยู่ในมือของเพื่อนว้าววันนี้เพื่อนวันนี้ถ่ายรูปแบบเทสกาวไอ้เพื่อนเอาละ รูปภาพหรือภาพถ่ายแปลกๆมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีครับและโทรศัพท์ของผมก็จะเต็มไปด้วยภาพเพื่อนและผมก็จะเก็บไว้แบล็กเมล์มันทีหลัง <laughs> ช่วงเวลาสะเทือนอารมณ์แมวได้เจอเจ้าของหลังจากที่ไม่ได้เจอมาหกเดือนเอ้ยมาดิมาแมวเหมียวเอ้ยเอ้ยปลาทูเข่งนั้นน่ากินจังเลยไม่แมวไม่สนใจกูสะเทือนอารมณ์สุดๆอ่ะอ้าวมันสะเทือนแบบนี้เองเหรอเนี่ยเกมที่เล่นไปห้าชั่วโมงยังไม่ได้ save แล้วมันก็เด้งออก แล้วกูเล่นไปเพื่ออะไรห้าชั่วโมงเวลาชีวิตกูหายไปแล้วเมื่อคุณกำลังจะอัดเสียงส่งอาจารย์เสียงในหัวเฮ้ยสวัสดีครับตอนนี้เราจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับเสียงตอนอัดเสียง
สวัสดีครับวันที่ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ทำไมเสียงมันแตกต่างกันจังวะเด็กฉลาดที่กำลังสงสัยว่าทำไมมันถึงเสียเปรียบทำไมมันเดินเกมดีวะผมที่แอบกินหมากมันตั้งแต่ตาแรกเฮ้ยมึงไม่รู้หรอกว่ากูเอาหมากตัวหนึ่งมึงไปซ่อนมึงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้โกงด้วยไม่ได้โกงมึงไม่รู้ไม่รู้รูปโปรไฟล์อือหือสวยจังเลยอะแบบแนวอนิเมะสภาพตอนเรียนผ่านซูมเฮ้ยนี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเหมือนคนจะไม่ได้อาบน้ำมาเรียนซูมเลยเว้ยมีแต่ด้าสดกันทั้งนั้นเนี่ยในโปรแกรมซูมเนี่ยสองพันยี่สิบสิ้นสุดลงปัญหาบนโลกกูยังอยู่และกูก็ยังอยู่และกูก็ยังอยู่กูจะไม่หายไปไหนหรอกกูจะอยู่จนถึงปีสองพันแปดสิบแปดนู่นเมื่อคุณรวบรวมความกล้าและส่งข้อความไปใหม่แต่เขาก็ยังไม่ตอบแชทคุณเหมือนเดิม กูจะทักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกูจะไม่ทักไปอีกแล้วไม่พูดอะไรเลยกลับพูดมากเกินไปจนน่ารำคาญสิ่งที่ผมทำ
กูจะทำมันทั้งสองอย่างไปเลย
การกวนตีนเพื่อนเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วจะมาเอาแน่เอานอนกับกูไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยถ้าหมีเป็นสัตว์นักล่าที่ดุร้ายจริงๆอ่ะงั้นจะอธิบายนี่มาซะแล้วทำไมหูน้อนถึงน่ารักขนาดนี้เหมือนหูแมวเลยอธิบายมาซะว่ามันดุร้ายจริงๆหรือเปล่าแผ่นซีดีวันพีซนี่มัน spoil กันโต้งๆเลยนี่หวะวิธีหลอกล่อชาวบ้านให้ไปกับคุณ
อ่านี่ฉันมี emerald นะมาหาฉันสิโอ้ emerald น่าสนใจดีนี่
มาเลยกูจะพามึงลงเรือแล้วมึงก็จะกลายเป็นทาสกูตลอดไปใช้แรงงานแบบถูกกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาเลยมาเลยวิธีการล่อชาวบ้านแบบนี้มันได้ผลจริงๆฮะจับขึ้นเรือแล้วก็พาไปหมู่บ้านเราเป็นอะไรที่อัจฉริยะมากเมื่อเธอบอกว่าชอบคนชิวๆ
นี่กูชิวพอหรือยัง
กูเปิด Netflix ดูกลางห้างเลย
กูไม่สนกูไม่แคร์เพราะว่าเธอชอบคนชิวชิวชิวพอไหม
ผมกำลังจะชาร์จแบตมือถือแต่มันมืดเกินไปแต่ผมดันเสียบถูกมุมเฉย จงเรียกฉันว่าอัจฉริยะแห่งจักรวาลเน่ความผิดพลาดทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นหมอที่ออกมาจากห้องผ่าตัดงั้นสินะถึงแม้ว่าเราจะทำผิดพลาดเราก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นสินะโอ้ไม่นะนี่เป็นหมอทองคำนี่หวะ
เอายาสลบกรอกปากคนไข้จนกว่าเขาจะหลับ
เมื่อพูดถึงต้นไม้กินคนในหนังโอ้นั่นมันก็ต้นไม้กินคนนี่หว่าทำไมน่ากลัวจังวะชีวิตจริงโอ้อันนี้ก็ต้นไม้กินคนเหมือนกันน่ากลัวกว่าในหนังอีกอย่าเดินไปใกล้เชียวนะพอไปถึงเสี้ยววินาทีคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในนั้นก็เป็นได้เมื่อหมาคุณกินอะไรบางอย่างเข้าไปแต่คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรได้มาดูดิเฮ้ยอ้าปากออกมาได้มาดูดิมันกินอะไรเข้าไปมันกินหมูปิ้งกูใช่ไหม เราจะรีบไปดูหมาของเราทันทีว่ามันกินอะไรเข้าไป เมื่อคุณเล่นกีตาร์ช่วงแรกๆ
เหมือนกูจับเส้นลวดหนามอ่ะเจ็บมือชิบกาย
ใช่ฮะใครที่เล่นกีตาร์ช่วงแรกๆก็จะเจ็บมือเป็นธรรมดาครับเพราะว่ามือมันยังไม่ด้านพอที่จะจับสายกีตาร์นี่โคกก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เลยเหรอเนี่ย
หมาคอกหมาคอกเฮ้นี่มันหมาคอกนี่หว่าน่ารักจังเลยไม่กล้ากินเลยนะเนี่ย
เค้กนมสด low fat หวานน้อยไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กินแล้วไม่อ้วน
แน่นะวิกินแล้วไม่อ้วนแน่นะวิแม้แต่แมวประจำร้านยังอ้วนเลยนี่กูจะเชื่อป้ายกับเชื่อร้านได้ไหมเนี่ย
คิดถึงแค่ไหนก็จะไม่ทักไปอีกไม่ใช่ใจแข็งนะเขาบล็อกกู
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
ให้ตำรวจสมัยก่อนอ่ะเขาขี่อะไรจับโจรวะเพื่อน
ขี่ควายไงเพื่อนโจรคนไหนที่วิ่งหนีกูเอาควายขวิดแล้วก็จับเข้าคุกไปเลย
ทำไมสมัยก่อนมันเถื่อนจังวะมันได้เวลาฮีโร่แล้ว แปลงร่างไปเลย Ultimate Jet Ready
ไมโลสมัยผมเรียน
เออเป็นป้าคนหนึ่งมากดไมโลให้
ไมโลสมัยที่ผมเรียนจบไปแล้ว
โอ้ไม่
ตอนที่กูอยู่ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ
ทำไมกูได้ป้าแก่ๆมากดไมโลให้กูมันไม่ยุติธรรม
โจทย์คณิตศาสตร์นายพงศักดิ์ขับรถไปซื้อกล้วยเจ็ดร้อยห้าสิบแปดหวีรถของนายพงศักดิ์
นี่กูมาซื้อกล้วยไปกินหรือซื้อไปถมที่กันวะเนี่ยนี่โจทย์คณิตศาสตร์จะทำให้กูเป็นลิงให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลัทธิความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่กล้วยวานอน เฮ้ยในที่สุดก็มีคนทักมาสักทีอะนะ
รายการบ้านวิชาคณิตมาลอกหน่อยได้ปะ
มึงทักมาแบบนี้กูก็นึกว่าสาวทักมาที่ไหนได้มึงขอลอกวิชาคณิตกูรักนะครับรักนะครับ นี่มาคิมิโนโตะเวอร์ชันไอโบดีหว่าคุณกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอย่างชิวๆอืมหมากฝรั่งนี่อร่อยจังเลยอ่ะหอมหวานชื่นใจแต่คุณอยู่ในประเทศสิงคโปร์ <coughs> แล้วกูจะเอาไปทิ้งไหนเลยวะเนี่ยถ้าทิ้งมั่วซั่วกูโดนจับแน่ๆความรู้นิดนึงนะครับประเทศสิงคโปร์เขาห้ามจำหน่ายหมากฝรั่งหรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งในประเทศเขานะครับไม่งั้นจะถูกปรับตั้ง หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยนะผู้หญิงคนนี้ได้ออกรถใหม่ตั้งแต่ เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที สิบโมงสี่นาที
แม่งเอาไปชนมั่วซั่วเละไปขี้แล้วกลับบ้านไปมึงโดนแม่ด่าชัวร์จงจำเอาไว้นะครับอย่าให้ผู้หญิงขับรถที่ซื้อมาใหม่โดยเด็ดขาด
เมื่อแฟนของคุณบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
อืมพี่จะแว้นไปหาแล้วน้องสาวรอพี่อีกไม่นาน เดี๋ยวกูกลับมาจากโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวรีบตามไปหานะจ๊ะน้องสาว
นี่มันร้านเนื้อย่าง อืมอืมเนื้อดักมีมและนี่ก็คือภาพที่สิ้นหวังที่สุดโอ้ไม่นะมันเรื่องแสบแบบนั้นใช่แน่นอนลาก่อนเพื่อนขอให้โชคดี ดอลตัน
สสารน่ะย่อมไม่มีวันหายไปจากโลกอะนะ
ผมที่ให้เพื่อนยืมเงินไปหนึ่งหมื่นเพื่อนกับเงินก้อนนั้นโอ้เพื่อนอยู่ดีๆกูก็
หายตัวกูหายตัวเร็วยิ่งกว่าสสารอีกไม่ไอ้เพื่อนมันบิดกูบิดหมดไม่สนลูกใครโว้ย
ให้เพื่อนมึงดู Spy X Family หรือยังวะ
ไอเด็กน้อยคนนั้นมันชื่ออะไรวะเพื่อน
อามัมอามัมไงเออใช่อามัมชอบทัวทัวอามัมไงมึงดูเรื่องเดียวกันกับกูไหมเนี่ยอืมถ้าการประท้วงนี้ไม่สำเร็จนายได้ใช้ป้ายนั้นแน่นอนเพื่อนทุกอย่างย่อมมีแผนสองเสมอเมื่อคุณเป็นพระเจ้าใน Minecraft มันได้เวลาแล้วล่ะที่ฉันจะเปิดทางให้พวกนายข้ามแม่น้ำแห่งนี้ไปนี่ไงใช้ป้ายกีดกันแม่น้ำออกพวกนายเดินไปได้นี่มันเป็นพลังที่สุดยอดของป้ายแล้วล่ะ
ขายกางเกงครับราคาถูกๆลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมึงจะให้ฟรีกูก็ไม่เอาที่มันกางเกงหรือว่าซากผ้าขี้ริ้วกันแน่วะเนี่ยทำไมมันเหลือแค่นี้วะลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ กูยังไม่เอาเลย
เมื่อให้เพื่อนยืมปากกาผู้หญิง
เออฉันขอปากกาที่เธอยืมคืนได้เปล่าอ๋อได้เลยได้เลยนี่เอาไป
ผู้ชายให้เพื่อนกูขอปากกากูคืนได้ปะ
เป็นของพี่แล้วไอ้น้องมันเป็นของฉันตั้งแต่ฉันหยิบจากนายมาแล้วแหละแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทวงคืนอะไรทั้งนั้น
นี่เพื่อนมันบิดปากกากูไปใช้คนเดียวเลยเนี่ยโอ้ยอกหักมาไหวแล้วมันต้องสักรักดับป่าทิพรส <laughs> มะเร็งออกห่างโรคไตถามหาวิธีทำ Google Map ง่ายๆเพียงมีเข็มทิศกับกระดาษห้าใบคุณก็จะได้ Google Map นี่คือการทำ Google Map ใน Minecraft ชัดๆ Among Us Cafe อืมนี่มันร้านกาแฟสำหรับ Among Us โดยเฉพาะนี่มันต้องมี impostor ซ่อนตัวอยู่ในนั้นแน่นอนเอ้าว้าวขนมในโฆษณาเนี่ยมันกลายเป็นทรงผมของชายคนนี้นี่หว่าเอ้าพอถอดออกมากลายเป็นคนหัวโล้นซะงั้นนี่กูตกเป็นทาสการตลาดตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงอะอยากโดนสักหมัดไหมก็มาดิกูง้างรอแล้วเนี่ยเอาหมัดนุ่มๆนี่ทิ่มหน้าเขาให้เลยไอ้มนุษย์โง่ทำไมมันน่ารักจังวะ
ไม่พังตายแล้วเก่งตัวแจกปากดีหมาป่าเดียวดายรวมกันเป็นทีมกูเอง จี จี อี ซี กากไม่กากไม่รู้แต่พวกกูรวมตัวกันแล้วชิบหายกันหมด
เฮ้ย Shopee มันไม่ขายอะไรแปลกๆหรอกนะ เอ้าเฮ้ยพ่อหนุ่มชุดฟ้ากับพ่อหนุ่มชุดแดงมีมาขายเป็นฉบับเลโก้แล้วเหรอวะอย่างนี้ต้องซื้อสิ
นี่คือน้ำในป้ายโฆษณาเออ คนที่ดื่มจริงๆ
เอ้า กูคือเอเลี่ยนเพราะนี่คือน้ำเอเลี่ยนกินแล้วกูกลายเป็นเอเลี่ยนเลยมันขายที่ไหนวะกูจะไปหาซื้อบ้าง
นี่คือปลาเล็กปลาเล็กต้องถูกกินด้วยปลาใหญ่มึงจะกินหรือมึงจะจับเอาไปกินทีหลังกันวะเนี่ย
ทำไมปลามันมีแขนด้วยวะ
แล้วปลาที่โง่ที่สุดคือปลาอะไรคอมเมนต์ทีนะครับ
ต่อต้านยาเสพติดอืม <laughs> ไอคนที่ถือป้ายเนี่ยไม่น่าไว้วางใจสุดแล้วใครให้มันถือป้ายนี้กันวะเนี่ยนี่มันทรงสืบชัดๆ I love Paris โอ้เชื่อจริงๆครับว่าอยู่หอไอเฟลบ้านผมมีหลายเสาเลยทุจะบ้าแล้วนี่มันเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงไม่ใช่หอไอเฟลอย่ามาโกหกผมผมฉลาดพอ
ผมตอนห้าขวบหลังจากซื้อเงินปลอมด้วยเงินจริง เงินก้อนเนี้ยฉันจะรักษามันให้ดีที่สุดเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถซื้ออะไรได้แต่มันก็เป็นเงินก้อนแรกของฉันนะ
ซื้อมายี่สิบบาทได้เงินก้อนเป็นแสนเลยครับดูภูมิใจสุดๆเลยครับตอนห้าขวบ
<laughs> นี่คือปากกาบางยี่ห้อขีดขวาโอเคขีดซ้ายโอเคขีดขึ้น
อะไรวะเนี่ยขีดไม่ออกแล้ว
ขีดลงก็โอเค
ตอนมาขีดขึ้นนี่แหละมันชอบไม่ออกอยู่เรื่อยเลยปากกาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะบางยี่ห้อนะ
เมื่อพ่อแม่ของคุณรู้ความลับคุณครั้งแรกไม่นะลูกชายผมเป็นเด็กเรียนเขาอ่านหนังสือแบบนั้นด้วยเหรอ
My Little Pony
มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กผู้ชายอายุสิบเจ็ดนะครับ
อายุสิบเจ็ดมึงดู My Little Pony อย่างนั้นเหรอ Strawberry Shortcake โดราเอมอน Tom and Jerry นี่มาเต็มเลยนะตอนอายุสิบเจ็ดอ่ะ
เมื่อถึงวันวาเลนไทน์เราชายโสดที่ไม่มีคู่ทั้งหลายเฮ้ยซื้อสติกเกอร์รูปหัวใจมาจะเอาไปติดใครดีนะได้เวลาแล้วไอ้เพื่อนที่ยังโสดมานี่เลยรอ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 หนานี่ทำไมกูโดนติดเต็มเลยเนี่ย
เพราะมึงโสดไงกูก็เลยติดให้มึงเต็มๆไปเลยเฮ้ยมันไล่กูมาแล้ว ไอ้ช่วยด้วยมันไล่กูมาแล้ว ไอ้เอามันไปไหนนั่นน่ะ
เอ้ยโอ้ยกูทันไหมเนี่ยสวัสดีครับอ่าไอติมหมดแล้วอ่ะ
เดิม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 
ไอหานี่มันมาเหมาไอติมก่อนกูน้อยแน่
นึกว่ามันวิ่งไล่กันที่แท้มันวิ่งมาแย่งซื้อไอติมนี่เองคนที่อายุเท่ากันกับผมแต่งงานกับผมนะครับ
โอ้ยฉันจะได้แต่งงานแล้วเหรอเนี่ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ส่วนผมมันเหรอ
แดกอย่างเดียวกูไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะมีคงมีคู่อะไรไร้สาระการมีชีวิตอยู่และกินข้าวอร่อยๆเป็นชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
นี่คือสติกเกอร์ส้มในวันเด็กมักจะมีเด็กคนนึงเขียนอะไรแปลกๆ
<laughs> บักแอปเปิลบักแอปเปิลแอปเปิลบักแอปเปิล
นี่มันส้มภาคอีสานนี่หวะผมที่บอกกับตัวเองว่าจะเลิกโวยวาย
ปากกากูอยู่ไหนวะปากกากูอยู่นะอ๋อเจอแล้วมันอยู่ใต้โต๊ะแล้วมันจะโวยวายทำเพื่ออะไรเนี่ย
นี่คือผมจะไปกันไม่ลาเลยเหรอนี่คือเพื่อนผมปวชสี่มสี่และทางแยกมสาม <laughs> ทางนี้จะเป็นทางที่เราแยกกันว่าจะไปสายอาชีพหรือว่าจะเรียนต่อมสี่กันแน่บางคนก็ต้องได้แยกกันทางนี้แหละครับไม่มีใครนักกีฬาวอลเลย์บอลในทุกๆหนึ่งแต้ม
เฮ้ยเราทำได้แล้วเว้ยหนึ่งแต้มเว้ย
เย้เย้เย้
กอดกันทุกครั้งที่ทำคะแนนได้หนึ่งแต้มไม่เชื่อก็ลองไปหาไลฟ์สดดูนะครับกอดกันทุกครั้งจริงๆ
นั่นคือซอมบี้มันเดินออกมาเจอแสงแดดและไฟไหม้ความรู้สึกของมัน
อ่ากูจะไปกินมึงแต่กูรอดนะเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีๆกูก็ไฟไหม้
ซอมบี้เป็นผู้ชายที่ฮอตจริงๆครับฮอตแบบไฟลุกเลยห้องน้ำในปั๊มก็จะประมาณว่าช่วยกันรักษาความสะอาด
นี่มันขี้หรือมันทำสงครามโลกกันวะเนี่ยแม้กระทั่งกระแพงห้องน้ำมันก็ยังไม่เว้นเลยเละตุ้มเป๊ะดูว่าสาดโคลนกันในนี้
บี เอ็ม ดับเบิลยู สามร้อยสามสิบ อี M Sport โฉมใหม่นักศึกษาผ่อนได้สบายผ่อนชิวๆเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่องวด
ค่าเทอมกูก็แพงอยู่แล้วกูจะเอาปัญญาไหนไปผ่อน สองหมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือนวะกูจะกินมาม่าทั้งเดือนอยู่เนี่ยเงินเดือนเริ่มต้นกูก็ได้แค่ หมื่นห้าพัน กูจะเอาปัญญาไหนไปผ่อนวะ
ภาพที่ไม่เคยถูกเผยแพร่ของการเกิดของช่างไฟฟ้ายังมีเปลือกติดหัวเขาอยู่เลยอะ
ช่างไฟขึ้นไปซ่อมไฟแล้วมีรังนกไม่ใช่การเกิดของช่างไฟฟ้าจะบ้าแล้วไอ้ชาย
ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีกถึงสนิทกูก็บิดบิดหมดไม่สนลูกไข่วายไอตัวประหลาดนี่มันชื่ออะไรวะเมื่อแม่รู้ความลับของคุณเวลาต่อมา
ลูกฉันน่ะมาขี้เกียจล้างจานแล้วมันไม่ชอบอาบน้ำด้วยนะ
ป่าวประกาศให้โลกรู้เลยว่ากูนิสัยเป็นยังไง
แม่กูที่ชอบประกาศให้คนอื่นรู้ซะจริงๆเลยนะเนี่ยนั่นลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
เออใช่ครับผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครอบครัว
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราถูกหวยตั้งหาก
ผมในคืนนั้นเอิมกูเตรียมคามุยทันไหมเนี่ยกูจะคามุยออกไปจากที่นี่
เมาส์นี่คือเมาส์และนั่นก็คือเมาส์เพราะนี่คือ double เมาส์เมาส์จริงๆครับไม่ได้โม้
พี่ต้าพาราดอกที่อายุใกล้ห้าสิบแต่ยังเล่นคอนเสิร์ตไหวผมที่อายุยี่สิบต้นๆแถมปวดหลังนี่กูแก่กว่าพี่ต้าพาราดอกอีกแล้วเนี่ย
แค่อายุยี่สิบกูยังปวดหลังขนาดนี้ถ้าอายุห้าสิบไปกูคงนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วมั้ง
คนมีคู่กลางร่มกลางสายฝนแล้วไปกันสองคนพวกกูคนโสดยกเต็นท์มาเลยจะได้ไปกันแบบทีละหลายๆคน
พวกนายมันโง่ไงไปหลายคนย่อมดีกว่าเสมอทีมคนโสดยกมือขึ้นเร็วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บบับบับจุ๊บมัวจุ๊บมัว